สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะน้องแม่น้อยลูกดกพา มาให้ละค่ะ พามา เลาะป่าอีกคือเก่าค่ะ หน้าหนาวกะ หน้าหนาว <laughs> หน้าฮ้อน หน้าฮ้อนก็ยังหน้าหนาวหน้าหนาวก็ยังหน้าฮ้อน พาทุกคนออกมาออกกำลังกายค่ะ จุดนี้งามแฮงค่ะ สวยงามที่สุดเลยค่ะ หม่องนี้เป็นประวัติศาสตร์ค่ะ มีประวัติศาสตร์ของสมัยแต่ก่อนสมัยของเพิ่นประมาณ100กว่าปีนะคะเนาะ กะ ถามสามีว่าเป็นแบบใดเพิ่นบอกว่าแต่ก่อนนะกะ อ๋อคนเป็นโหลดแต่น้ำ แม่น้องถามเพิ่นอีกค่ะแม่น้อยก็หลงไปว่าเพิ่นบอกแม่น้อยอยู่แต่แม่น้อยก็หลงไปค่ะว่า เกี่ยวกับ คนอังกฤษกับคนไอริชค่ะตามมองหม้องนี้เป็นจุดที่ว่าคนไอริชถือขานะคะแขวนคอนะคะเนาะ เพิ่นบอกว่าเป็นอิหยังก็มาอิหยังของเพิ่นนี่แหละแม่น้อยก็บ่แน่ใจไปเบิ่งกันค่ะเดี๋ยวแม่น้อยถามแม่น้อยสิเล่าให้ฟังอีกเทื่อนึงค่ะ ค่ะแม่น้อยสิให้เบิ่งรอบๆนะคะ แม่น้อยถามสามีแล้วเพิ่นบอกว่า หม้องนี้เป็นสมัยแต่ก่อนมา100กว่าปีที่เป็น อังกฤษ ควบคุมเพิ่นเนาะอยู่ใต้อำนาจของอังกฤษค่ะ หม้องนี้เป็นหม้อง บาทหลวงเพิ่นมา pray เนาะค่ะมา ว่ามาอธิษฐานนะคะเนาะ มาสวดมนต์ค่ะแม่น้อยก็เว้าผิด หม้องนี้นะคะก็คือหม้องหันนะหม้องกระถางดอกไม้นะคะเนาะ บาทหลวงทั้งหลายเพิ่นก็สิมา สวดมนต์หม้องนี้ค่ะ มันก็สิเป็นแบบว่าหุบเขาล้อมๆนะคะก็สิมีคนคอยจับตามองคือกันค่ะว่าถ้ามีทหาร ของอังกฤษมาให้ฮ้องแล้วก็ให้ฮ้องบอกแล้วก็บาทหลวงเพิ่นก็จะสลายตัวค่ะถ้าเพิ่นถูกจับได้เพิ่นก็ถูกฆ่าค่ะหม้องนี้สามีเพิ่นก็เลยว่า แถบนี้ก็เป็นแบบว่าถูกฆ่าถูก แขวนคอนะคะ เพราะแม่น้อยหนาวแม่น้อยบ่ถูกแดดแม่น้อยหนาวอันนั้นสะพานเก่านะคะ งามแฮงค่ะพี่น้อง ไปค่ะเฮาไปย่างกันค่ะ วิวหม้องนี้งามแฮงค่ะพี่น้อง เป็นป่านะคะเนาะ อันนี้คือประวัติศาสตร์ของบ้านเพิ่นค่ะ จะเอิ้นว่า Mass Rock ก็คือว่าหม้อง ก้อนหินที่อธิษฐานสวดมนต์นะคะ หม้องนี้ค่ะเฮาจะมาย่างกันค่ะเห็นบ่เนาะค่ะ อันนี้คือ สูทสีน้ำเงินนะคะที่เฮาจะย่างกันมื้อนี้ออกกำลังกาย ตรงนี้ค่ะ ปี 1847 ค่ะ ไปกันค่ะ ทางเข้าออกค่ะ
No, you first.
เพิ่นเฮ็ด ไปกันค่ะ ไปย่าง ออกกำลังกายรับแสงแดดกับแม่น้อยค่ะแล้วก็ไปเบิงสามีเพิ่นบอกว่า จะพาไปหม่องสุสานเก่าโบราณที่เพิ่นขุดพ้อเป็นสถานที่ที่สองของประเทศไอร์แลนด์ค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะ โอ้ยผีเสื้อค่ะพี่น้องผีเสื้อบินล่องย้าวเข้ากล้องบ่นอจับได้บ่บุไปกันค่ะแม่น้อยใส่เสื้อกันหนาวอยู่ผู้เดียว ลูกๆก็ใส่เสื้อขาวเสื้อธรรมดาค่ะ hoodie ใส่แขนยาวธรรมดา เป็นย่างตาม อย่าขอนั่ง นั่งพักก่อน ไปต่อค่ะ จุดที่สองนั่งพักอีกค่ะ โอเคลูก อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งค่ะ <laughs> อะไรล่ะลูก โอ้ย you hurt ปะลูกโอ้ยผู้บ่าวอยากดูวิดีโออ๋อเข้าไปลูกไปย่างย่างโอ้ผู้บ่าวดูวิดีโอ เก่งไว้เก่ง โอ้ย คนเก่ง โอ้ thank you ลูก โอ้ thank you <laughs> มือกล้องน้อยแต่น้อยค่ะพี่น้อง เห็นแม่ถ่ายวิดีโอเพิ่นก็เสร็จ โอ้ ดอกไม้บ่ลูก flower บอกให้แม่ถ่ายรูป <laughs> อนาคตยูทูบเบอร์ค่ะพี่น้อง <laughs> ตัวนี้ก็ คนนี้ซ่าลงค่ะ กิน lollipop แม่หามาจับมือบอปอเพิ่นว่า ดีแน่ตรงที่ว่าย่างตลอดเส้นทาง มีลมนิดๆแล้วก็มีแสงแดดตลอดค่ะ ก็เลยบ่หนาวค่ะ ถ้าบ่ซั้นก็หนาวค่ะพี่น้อง เพราะว่าแม่น้อยก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ขี้หนาวค่ะ ได้ยินเสียงธรรมชาติเสียงน้ำเสียงน้ำไหล เสียงนกฮ้อง ก็สิได้ไปฮอดจุดหมายปลายทางก็ใช้เวลาโดนเติบค่ะ เพราะว่า หยุดพักผ่อนกันบ่อยเกินค่ะ ตัวน้อยบ่ยอมให้แม่อุ้มบ่ยอมให้พ่ออุ้ม อยากย่างเองค่ะ เส้นทางก็โอเคอยู่ค่ะ
Mom,
นี่ก็ถ้าเกิดว่าหน้า summer นะคะ อันนี้ต้นไม้ต้นนี้ก็สิขึ้น เขียวกะสิแนมบ่เห็นวิวมันตารางเป็นพักมองนี้นะคะ เพื่อก็สิขึ้นเต็มนะคะ สามีว่าเวลาน้ำท่วมน้ำก็สิขึ้นมาสูงขนาดนี้ค่ะ
Why?
ไปกันต่อค่ะพี่น้อง ยังเบาฮอดใสผู้เบาแปนดอน ยางสาวพอได้จับขี่คอค่ะ <laughs> บังคับให้ขี่คอ ยังดีตรงที่ว่าบ่มีคนยาง บ่มีคนยางนะคะมาหันกับสวนทางกับ คนขึ้นมาเอามายางกลุ่มหนึงนะคะ ครอบครัวหนึ่งค่ะ โอ้ยตอนนี้หอม
Now,
หอมหวานหวานหอม
pick up my shoes.
หอมมันนี่ค่ะ หอมต้องไม้สีเหลืองนี่ค่ะ เดี๋ยวค่ะกลับมาน่าจะเก็บไปเฮ็ดชาค่ะ หอมน้ำผึ้งหอมแบบน้ำผึ้งน้ำผึ้งค่ะ เริ่มเข้ามา เข้าป่าแล้ว หนทางกะ โชคดีตรงที่ว่าอากาศดีฝนบ่ตกก็เล่นยางได้ง่ายค่ะ ถ้าเกิดว่าฝนตกก็ จืนค่ะ แบบยางบ่ดีบ่ได้ค่ะ เป็นต้มนะคะเนาะ
I got rainbow color.
อันนี้จุดนี้ครั้งแรกที่ แม่น้อยกับสามีพากันมากับลูกๆค่ะ จุดแรก อันนี้ข้างๆนี่คือกำแพงเก่านะคะ กำแพงนี่ประมาณอยู่อุ้ยหลายร้อยปีค่ะ มาฮอดข้างหน้าเป็นกำแพงค่ะ เป็นกำแพง แม่น้อยบ่แน่ใจว่ากำแพงอีหยัง เดี๋ยวสามีเพิ่นก็สิบอกเพิ่นอาจสิไปให้ฟังค่ะเพราะว่าเพิ่นหาข้อมูลก่อน จะพากันมานี่ค่ะ อ๋อเป็นสะพาน เป็นสะพานข้ามแม่น้ำค่ะ
Huh? Not here. No, not here.
เพิ่นว่าเป็นสถานที่ ส่วนตัวค่ะ private property เพิ่นติดไว้ค่ะ กะบ่แน่ใจว่าคือสิไปต่อได้ อันนี้ข้างๆต้นดอกไม้ ดอกไม้สีแดงดอกไม้สีงามค่ะ อันนี้ทางเนี่ย มาแบบบ่รู้ค่ะว่าเส้นทางมาได้บ่ ทางเส้นทางค่อนข้างที่จะมาลำบากแน่หน่อยนึงค่ะ โอเคลูก ผู้บ่าวน้อยอยากย่างเองค่ะบ่ ขี่คอพอแล้วเห็นแบบอ้ายย่างก็เลยอยากย่างเองค่ะ โอ้ยเนาะพี่น้องมาอยู่แบบนี้สิเนาะค่ะเนาะ ข้างแม่น้ำ เสียงแม่น้ำค่ะ จอนมาลูกมา no no ลูก no no จอน จอน get down this way สิข้ามท่านนี่ค่ะ กำแพงนี่ค่ะ สะพานหน่อย <laughs> เป็นกำแพง